ลองฝึกจำแบบนี้แล้วความจำจะดีขึ้น สาม เท่าค่ะ เทคนิคนี้นะคะได้รับแรงบันดาลใจนะคะจากการศึกษาค้นคว้าของนักเขียนแล้วก็เป็นนักวิจัยนะระดับโลกเลย คุณเคยพบปัญหาไหมคะ เวลาข้อมูลเยอะๆแล้วจำอะไรไม่ได้บ้างไหม หนูอ่ะเคยพบปัญหาเวลาข้อมูลมันล้น เวลาหนูนั่งในห้องสอบ ข้อมูลมันตีกันไปหมด เราไม่สามารถคัดแยกข้อมูลได้เลย จำอะไรก็จำไม่ได้ เหมือนกับเนื้อหามันเยอะ แต่มันแบบมั่วไปหมดในห้องสอบ ใครเป็นพิมพ์เป็น เทคนิควันนี้นะคะ จะช่วยแก้ปัญหาคัดแยกข้อมูลแล้วทำให้เราอ่ะไม่สับสนและไม่ตีกันในห้องสอบ เริ่มตั้งแต่วันนี้ที่เราเริ่มอ่านหนังสือเลยทีเดียว มันเป็นเรื่องงานวิจัยนะของคุณคนที่ชื่อจอร์จแมลเลอร์ เขาพบว่ามนุษย์นะคะจะจำได้ดีที่ค่าเฉลี่ยประมาณ สี่ถึงเจ็ด หัวข้อต่อการจำหนึ่งครั้ง งานวิจัยนี้เกิดจากการที่ทางคุณจอร์จแมลเลอร์เนี่ยเขาอะพาอาสาสมัครอะค่ะเข้ามาในห้องห้องหนึ่ง เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าผมอะจะมีคำศัพท์ให้คุณอะจำทั้งหมด สิบ คำ และให้ทุกคนเนะก็ดูภาพชาร์ตที่จำอะค่ะ เป็นเวลาจำไม่ได้ว่ากี่นาที พอดูเสร็จปุ๊บอะมีคำศัพท์เสร็จปุ๊บเขาก็ปิด แล้วก็ให้ทุกคนอะจดในกระดาษว่าจำได้ทั้งหมดอะกี่คำ โดยค่าเฉลี่ยนะคะ มนุษย์เราเนี่ยก็จะจำได้ประมาณ สี่ คำ แล้วก็สูงสุดในห้องนั้นคือจำได้ เจ็ด คำนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นค่าเฉลี่ยของการที่เป็นเลข สี่ กับเลข เจ็ด หมายความว่าถ้าหากว่าเราจะอ่านหนังสือสอบครูผู้ช่วย จัดชุดให้ดี เต็มที่นะในความเห็นส่วนตัวครูแอมมี่นะ อยากจะให้จำเป็นชุด สาม หรือ สี่ ก็พอ หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเนื้อหาที่จะต้องจำแบบยาวมาก สมมติว่าเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ ถ้าอยู่ดีๆอ่ะคุณจะไปแบบจำแบบ แปด ข้อเลยอ่ะ เกรงว่าจะอ้วกได้ ก็ให้แบ่งจำเป็น สี่ กับ สี่ ใคร get พิมพ์ get นะ สมมติคุณลักษณะ แปด ประการใช่ไหม เราก็จำ สี่ หรือ สี่ หรือถ้าเกิดว่ามันมี ห้า ก็จำไปเลย เป็น สาม กับ สอง ก็ได้ เช่น สื่อคิด แก้ทักเทค มันก็เป็น สอง กับ สาม มันก็จะไม่งง ใคร get พิมพ์ get get ไหม เพราะฉะนั้นน่ะ ต่อไปนี้ ถ้าเราอยากจะให้สมองมันจำได้เฉียบได้คมนะคะ ในความเห็นส่วนตัวครูแอมมี่นะ เต็มที่ไม่เกินสี่ คือมันจะยาวขนาดไหนก็ตาม เราแบ่งซอยย่อยเป็น สาม สี่ คือยังไงไม่ให้มันเกินอ่ะ หรือถ้าเกิดใครแบบเป๊ะมากๆก็เจ็ด แต่ครูเกรงว่าเจ็ดเนี่ยมันน่าจะลืม แล้วอะไรก็ตามที่มันเป็นชุด แบบนี้นะคะ สมมติว่าเราสอบวิชาไหน เช่นเราสอบวิชาข้าราชการที่ดี สมมตินะ พวก คณะกรรมการพวกอะไรพวกเนี้ย แนะนำนะหาสมุดจดแบบ สรุปสูตรเลยอะสรุปเฉพาะสูตรอันเนี้ย สรุปเฉพาะสูตรเลย เช่นแบบสมมติว่าอ่ะ สูตรของวิชาข้าราชการที่ดี วิชาพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน มีดังต่อไปนี้สรุปเฉพาะแก๊กเลย แล้วเวลาเข้าห้องสอบเราก็จะเอาเฉพาะแก๊กจำอะตรงเนี้ย ไปจดในตัวข้อสอบ เพราะว่าพอถึงเวลาสอบจริงอะไอ้สูตรที่เราจำสามสี่ข้ออะไรมันจะตีกันไปหมด แนะนำอันนี้ครูแอมมี่เคยพูดไว้แล้วในเทคนิคเก้าเทคนิคขั้นเทพในการสอบ ก็คือเราอ่ะก็จะสรุปตรงประเด็นอ่ะ สรุปสรุปสรุปออกมาอ๋อนี่ฉันท่องวันนี้นี่นี่เสร็จแล้วก็ไปเขียนในห้องสอบ พอข้อสอบถามอะไรมา เราก็ไปเจอเราก็จะไม่เบลอ เก็ตไหม หรือต่อให้เป็นข้อสอบวิเคราะห์แค่ไหนขนาดไหน แต่ถ้าเกิดเราได้ประเด็นเราได้แก่นเราแม่น มันจะไม่เบลอและไม่มีทางเบลอด้วย ใครว่า คลิปนี้ดีมีประโยชน์รบกวนพิมพ์ดีนะคะ จำไปเห็นไหมสามสามสี่ เห็นไหมสามสามสี่ หรือเห็นภาพนี้ไหมเวลาเราจะท่องอะไรอะแทนที่เราจะท่องยาวไปเลยเจ็ดข้อไม่เอา เราไม่ทำแบบนั้น เราจะท่องท่องเป็นสามสี่ คือสามคำ ชุดหนึ่งแล้วก็สี่คำชุดหนึ่ง เพื่อให้มันตรงกับทฤษฎีสมองไงว่าสามคำเราจำได้เกือบเกือบ เนี่ยเกือบเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคนค่อยๆฝึกทำแบบเนี้ยแล้วเวลาท่องนะอย่ามาอย่ามาตะลุยท่องแบบว่าสุกฤตค่าตอนปูในเมืองมันจะจำไม่ได้ต้องเป็นสุกฤตค่าสุกฤตค่าสุกฤตค่าพูดซ้ำๆตรงเนี้ยไปหลายๆรอบ แล้วก็ พอเราจำสุกฤตค่าได้แล้วก็ค่อยไปจำสี่ชุดหลังก็คือตอนปรุงโดยเมืองค่อยๆพูดทีหลัง แล้วพอเราจำชุดหน้าได้เราจำชุดหลังได้ตอนหลังเอามาประกอบกันมันจะจำได้ทั้งหมดใครเก็ตพิมพ์เก็ต
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชอบการติวของพี่แอมมี่ไหม ถ้าใครนะคะอยากให้พี่แอมมี่ทำคลิปแบบไหนเพิ่มเติมนะคะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลย แล้วทุกๆคอมเมนต์นะคะ พี่แอมมี่จะอ่านและก็ตอบด้วยตัวเองค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามีเรื่องไหนที่น้องอยากรู้จริงๆ มีคำถามทิ้งนะคะ ตรงคอมเมนต์ไว้เลย พี่แอมมี่จะเข้ามาทำคลิปตอบคำถามนะคะ เพื่อให้น้องเนี่ยได้กระจ่างในสิ่งที่น้องอยากรู้นะคะ